Hello, my name is Phil Phil Jones Manchester United สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมฟิลโจนจากแมนยูครับ วันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ ทั้งเรื่องที่จะพูดแล้วก็เสื้อบอล โดยเฉพาะคอนเทนต์ครับ ถือว่าทีมซื้อขายของเรา smart ขึ้น smart แปลว่าฉลาดนะครับ ไม่ได้แปลว่าเท่ ฉลาดขึ้นนะฮะ มีสมอง เพราะก็เห็นอยู่ว่าหลังจากตลาดมันเปิดอย่างเป็นทางการ สิบ กว่าวันเนี่ย ของที่จะเลหลังมันขายไม่ได้ ก็รู้อยู่นักเตะเนี่ยไม่มีใครเอาเลย และจะทำยังไงให้มันมีมูลค่า จะทำยังไงให้ของพวกนี้มันแลกมาด้วยของใหม่ เออ วันนี้มันมีวิธีมุกใหม่ในการซื้อตัวผู้เล่นและทำแบบนี้แมนยูจะไม่เสียเปรียบคู่แข่งอีกต่อไป เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอะไรติดตามได้ในคลิปค่ำคืนนี้ ชาวบ้านเขาทยอยเปิดตัวกันแล้วนะครับ ล่าสุดดิวที่รู้อยู่แล้วว่าย้ายแน่ๆ แต่ว่าทีมที่ย้ายค่อนข้างตกกระจายก็คืออิลคายกุนโดกัน เป๊ป กูเดล่าขอให้อยู่ต่อตั้งแต่ฤดูกาลก่อน อ่ะยอมอยู่ มาปีนี้ก็บอกอยู่ต่อได้ไหมเพราะฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากๆ เป็นกัปตันที่เก่งมาก เอฟ เอ คัพไฟนอลเราเห็นอยู่ว่าเขาเก่งขนาดไหน ทีเนี้ย ประเด็นคือเรื่องสัญญาครับ ซิตี้ให้หนึ่งบวกหนึ่ง คือสัญญาปีหนึ่งแล้วก็ว่ากันปีหน้า ซึ่งตรงเนี้ย เด เค อาร์ ทำให้ทั่วโลกเห็นแล้วว่าไอ้บวกหนึ่งเนี่ยมันไม่ปลอดภัย แมนยูมันยังไม่ต่อเลย เด เค อาร์ เนี่ยจะแย่อยู่แล้ว เอลคายกุโดกันก็เลยปฏิเสธครับ และก็มีบาร์เซโลนาเข้ามาให้สองปีบวกหนึ่งด้วย สบายเลยครับ ก็เลยย้ายไปอยู่กับ ทางฝั่งของชาบีเอเนเดสเรียบร้อยแล้วนะครับ บี บี ซี ลงแล้ว ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันแล้ว นะครับ แมนซิตี้ก็เสียตัวผู้เล่นไปอีกหนึ่งคน อันนี้ผมถือว่า ทำไมเขาไม่ทำเหมือนตอนเขามีแฟร์นันเดโย ไม่ทำเหมือนตอนเขามีแวงซองกอมานี ให้ไปเลยสองปีคุณจะหวงทำไมก็ไม่รู้นะ คือบางทีเดี๋ยวนี้ ฟุตบอลมันเป็น business ซะจนไม่มี ไม่มีจริยธรรมไม่มีคุณธรรมอ่ะนักเตะเขาจงรักภักดีขนาดนี้ไม่ยอมให้เขา สองฤดูกาลเองทำไมให้ไม่ได้นะครับอ่ะเรื่องของเขาช่างเขานะครับอีกคนนึงที่ปิดแล้วก็คือไคฮาแวร์ตครับอาร์เซนอล เซ็นมาก็ถือว่าเชลซี ขาดทุนนะครับอาร์เซนอลไปซื้อมาหกสิบสองบวกสาม add-on สามก็คือประมาณสักตีสักหกสิบห้าล้านปอนด์ไคฮาแวร์ต ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลอาร์เซนอลเปิดตัวคนแรกแล้ว นะครับราคาก็ถือว่าใช้ได้ด้วยไม่แพงจนเกินไปเพราะเชลซีซื้อมาเก้าสิบล้านปอนด์ ยิงไป เอ่อสามสิบสองประตูจากหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเกมมีอีกสิบห้า assist ข่าวแว่วๆว่า อาร์เตต้าจะเปลี่ยนไคฮาแวร์ตเป็น playmaker ไม่ใช่หน้าเป้าแบบที่เชลซีทำ และสังเกตนะครับตอนนี้ ปืนใหญ่เนี่ย นักเตะเท้าซ้ายเยอะมาก บูกโยซาก้า มาตินโอเดกะแล้วก็ได้ไคฮาแวร์ตเข้าไปอีกนะครับเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะกระฉูดซื้อนักเตะในพรีเมียร์ลีกเก่งมากนะอาร์เซนอลเนี่ยนะฮะทีนี้ครับนั่นคือชาวบ้าน ข่าวของเราบ้างดีกว่าอันนี้ผม ไม่รับประกันว่าน่าเชื่อถือขนาดนั้นแต่เอามาเล่าให้เล่าสู่กันฟังว่ามันมีเรื่องแบบนี้ พูดกัน นะครับก็คืออันนี้มันมาจากเดอะซันเดอะซันเขาบอกเขาได้แหล่งข่าว exclusive มาเลย แฮร์รี่เคนเนี่ยตอนนี้ยังรอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะเอาจริงๆแล้ว อยากจะย้ายไปทีมในอังกฤษนี่แหละไม่อยากย้ายออกต่างประเทศซึ่งผมก็เห็นหลายข้อความใน YouTube ของเราบอกเหมือนกันนะครับว่าเคนไม่อยากไปต่างประเทศหรอกนะครับอันนี้เขาฟันธงเลยว่าแฮร์รี่เคนยังคงรอแมนยูอยู่นะแม้ว่าจะมีข่าวแมนยูปิดประตูไปแล้วไม่เพียงเท่านั้นครับ มันมีการเปิดเผยออกมานะครับว่า เหมือนแหล่งข่าวของแมนยูไนเต็ดอายุแฮร์รี่เคนว่าถ้าอยากย้ายมาโอลด์ทราฟฟอร์ดจริงอะ strike เด ขอให้สเปอร์ขึ้นบัญชีขายเลยนะครับแต่เรื่องนี้ป๊อปวีระพลไม่เชื่อครับเล่าให้ฟังและก็ชี้แจงว่าทำไมถึงไม่เชื่อผมว่าถ้าจะไปบอกให้แฮร์รี่เคน strike จริงๆว่าแบบขอย้าย ผมถามตรงๆว่าแล้วยังไงต่อ ถ้าบอกว่าผมไม่อยู่แล้วผมจะขอย้ายเลยแมนยูยังเป็นเต็งหนึ่งในการได้ตัวแฮร์รี่เคนไหมไม่ใช่ นะครับเพราะสัญญายังมีอยู่คนที่จะขายคือสเปอร์และเขาก็มั่นใจอยู่แล้วว่ามันมีทั้ง เป เอส เช เรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกแมนยูก็ยังไม่ใช่เต็งจ๋าอยู่เลยเพราะฉะนั้นข่าวที่ผมไม่เชื่อนะครับแต่แค่เล่าสู่กันฟังว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะนะครับทีนี้อารอนแรมสเดลครับปิดท้ายวันนี้ก็ด้วยงานแต่งงานครับโอ้เห็นแบบทื่อๆแบบนี้ ผู้รักษาประตูของ มิเกลอาร์เตต้าล่าสุดแต่งงานแล้วนะครับ กับคู่มั่นชื่อว่าจอร์จีน่าตอนนี้เป็นเจ้าสาวจอร์จีน่าเออร์วิน เธอท้องแล้วด้วยนะครับ pregnant pregnant แปลว่าท้องนะครับแต่ทีเนี้ยสิ่งที่น่าสนใจคือสองคนที่เจอกันยังไงรู้ไหมครับบุพเพสันนิวาสมันไม่ไม่ไม่แน่นอนจริงๆครับปกตินักฟุตบอลเนี่ยครับเขาจะนั่ง เครื่องบินส่วนตัว private jet ใช่ไหมครับแต่วันนั้นอะแรมสเดลคงไปเองโดยที่อาร์เซนอลไม่ได้เดินทางเดินทางด้วยตัวเอง เขาก็เลยนั่งคลาสธรรมดา British Airways British Airways นี่คือถ้าบินแค่สกอตแลนด์ไปอังกฤษที่นั่งโคตรแคบเลยนะฮะไปเจอเจ้าสาวเขาครับที่เจ้าสาวเป็นผู้โดยสารนะในเครื่องบินแล้วก็แบบคงถูกใจแลกเบอร์ครับแล้วก็เดทกันตอนสมัยที่แรมสเดลยังไม่มีอะไรเลยครับยังเป็นโกธรรมดาคนหนึ่งจนตอนเนี้ยขึ้นมาอยู่กับอาร์เซนอลติดทีมชาติและก็เป็นรองแชมป์ในที่สุด นะครับผู้หญิงโพสต์กับเอ่อแรมสเดลบอก forever ฮะเราจะรักกันตลอดไปนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็น ข่าวที่น่ายินดีครับของผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลและทีมชาติอังกฤษนะครับทีนี้ครับช่วงหน้าฮะผมจะเล่าให้ได้ฟังนะครับ Big Surprise เกิดขึ้น กับนักเตะคนหนึ่งที่คิดว่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงแน่ๆนะฮะ เล่าว่าไม่ชัวร์แล้วและอีกอย่างนึงที่บอกว่าแมนยูไนเต็ดตอนนี้เริ่มมีสมองขึ้นแล้วฮะในการทำให้ตัวเองจากสถานการณ์ที่เป็นรองเวลาไปยิวแล้วโอ้โหโดนเข้าฟันหัวแบะไปเลยภาษาจีนเรียก หมูบะชอนะฮะตือบะมาถึงก็โดนโกงราคาวันนี้แมนยูจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วเป็นเพราะอะไรไปติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมมีสินค้าสุดพิเศษมาให้แฟนแมนยูเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นนั่นก็คือเสื้อตัวเหย้าปีศาจแดงปักข้างหลังว่าฟิลโจนส์ครับคุณผู้ชมที่เขากลายเป็นตำนานเล่าขานรุ่นสู่รุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยตอนสมัยหนุ่มๆเก่งมากเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไปกระชากมาจากแบล็กเบิร์นโรเวอร์สเพราะอะไรรู้ไหมครับเขาดันมีวิธีการเล่นที่ละม้ายคล้ายคลึงกับตำนานแมนยูอยู่หนึ่งคนถ้าคุณเป็นแฟนบอลปีศาจแดงจำข้อมูลนี้ฝังหัวไว้เลยนะครับว่าถ้าจะพูดถึงตั้งแต่สโมสรก่อตั้งขึ้นมาเลยเนี่ยนักเตะที่เก่งที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่เซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน ไม่ใช่จอร์จเบสไม่ใช่แม้กระทั่งเดนิสลอไม่ใช่เดวิดเบคแฮมไม่ใช่คริสเตียโนโรนัลโดคนคนนั้นคือดันแคนเอ็ดเวิร์ดครับแต่คนนี้โชคร้ายครับเขามีอายุสั้นเพราะเครื่องบินไปตกที่มิวนิกพร้อมกับเพื่อน แต่เขายังไม่เสียชีวิตนะฮะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับทุกคนบอกโอ้โหเสียดายเลยเพราะว่านักเตะคนนี้มันพรสวรรค์จริงๆไอเด็กหนุ่มคนเนี้ย หลายปีผ่านนะฮะตั้งแต่หนึ่งเก้าห้าแปดมีนักบอลคนหนึ่งที่วิธีการเล่นเหมือนเขามากคนคนนั้นคือฟิลโจนครับเฟอร์กี้ก็เลยไปซื้อมาแล้วเล่นดีมากครับช่วงหนึ่งแต่ว่าการบาดเจ็บก็ไปทำให้เขาเล่นตลกเขาอ่ะเขาก็เลยไม่สามารถโชว์ฟอร์มศักยภาพได้วันนี้ก็ต้องลาจากไปแล้วนะครับทีเนี้ยวันสุดท้ายที่แมนยูบอกเดี๋ยวทำ testimonial match ให้ฟิลโจนอยู่ครบสิบปี testimonial match ก็คือแมตช์เกียรติยศที่คุณสามารถเอาเงินไปใช้ได้บางส่วนหลังจากหักค่าใช้จ่ายไปใช้ในชีวิตยามเกษียณฟิลโจนบอกว่าไงรู้ไหมฮะไม่ต้องหรอกไม่มีใครมาดูผมหรอกในสนามบอลน่ะมีแต่คนสงสารฮะแล้วทำเสื้อบอลฮะเพื่อเป็นที่ระลึกให้ครับผมบอกเลยนะครับเสื้อตัวนี้มีแค่สองร้อยตัวครับผมได้มาห้าตัวครับโคตรพิเศษเลยนะครับปักข้างหลังของฟิลโจนมันจะเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อไปคุณเอาไปเล่าต่อได้เลยนะครับวันนี้มีเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นที่จะได้สินค้าสุดพิเศษตัวนี้และราคาไม่แพงนะฮะตอนแรกผมคิดว่าโหของที่ระลึกที่นักเตะกำลังเลิกเล่นไปแล้วเนี่ยมันจะต้องแพงแน่ๆเลย ปล่อยได้เพียงแค่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นคือคุณได้เสื้อเสื้อตัวเหย้าไปเลยนะครับแล้วก็ข้างหลังปักฟิลโจนไม่มีที่ไหนในโลกแน่นอนในโอลด์แทรฟฟอร์ดมีแค่สองร้อยตัวเราได้มาห้าตัวนะฮะฟังไซส์ดีๆนะครับผมมี M สองตัวครับ L สองตัวครับ สอง เอ็กซ์ แอล สองตัวครับและ สาม เอ็กซ์ แอล อีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นฮะคุณจะได้แบบนี้ไปเลย นะครับปักข้างหลังแบบนี้ฮะโจนส์เบอร์สี่มันจะเป็นที่เล่าขานไปตลอดกาลนะฮะว่าเขาเหมือนดันแคทเอ็ดเวิร์ดมากๆนะครับรีบทักไลน์หาน้องผมได้เลยที่ไลน์นี้ห้าตัวเท่านั้นนะครับสามแปดเจ็ดศูนย์หมดแล้วหมดเลยครับไม่มีแล้วนะฮะตัวนี้โคตรดีใจเลยได้มานะทีนี้ฮะชิ้นพิเศษวันนี้ขอปล่อย พวงกุญแจของทีมเหล่านี้ฮะมีทั้งเชลซีอาร์เซนอลแอสตันวิลล่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้และท็อตแนมฮอตสเปอร์อันนี้เป็นเหมามาจากอังกฤษหมดเลยนะฮะและได้ผมปล่อยในราคาทุนเลยครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับคุณจ่ายแค่ปอนอหลังจากนั้นคุณเอาไปเลยอันนี้ผมผมถือว่าผมซื้อมาให้คุณสะสมบางคนชอบไงเห็นปากกาสเปอร์อยากใช้มากเลยนะครับหกร้อยห้าสิบบาทอยากได้วิลล่าอยากได้เวสต์แฮมอยากได้สเปอร์เชลซีอาร์เซนอลแมนซิตี้ จัดไปได้เลยที่ไลน์แอดป๊อปวีระพลตรงนี้ครับ วันนี้เหมือนจะมีเกมพลิกครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน เรื่องของดีน เฮนเดอร์สัน หลังจากที่ตอนแรกเนี่ยเราคาดการณ์ว่าเขาจะเป็นตายอยู่เลยครับนั่งเฉยๆกระติก เท้าจิบกาแฟ และก็จะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะมือหนึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนั้นเขาน่าจะเป็น The Last Laugh ภาษาอังกฤษ The Last Laugh ก็แบบ หัวเราะทีหลังดังกว่าดาบิด เด เค อาร์ โบกมือลาอย่างเป็นทางการเพราะว่าจนถึงวันนี้ เด เค อาร์ เหลือสัญญากับแมนยูเพียงแค่แปดวันนะครับและ The Athletic รายงานนะครับสั้นๆง่ายๆเลยคือแมนยูไนเต็ดเนี่ยดู relax มากไม่ได้แบบเดือดเนื้อร้อนใจเลยคือจริงๆสมมติว่าจินตนาการอย่างเปเชเนี่ยรู้ว่าเอ่อ ลิโอเนลเมสซี่สัญญาเหลือเดือนนึงโอ้โห ก้นร้อนเลยอะทำอะไรไม่ได้เลยต่อได้ไหมทำยังไงได้บ้างเอ็มบัปเป้สัญญาอยู่เหลือสามร้อยหกสิบห้าวันนะหนึ่งปีโอ้โหอยู่ไม่ได้ยังไงดีวะเอ็มบัปเป้จะย้ายไหม นี่เหลือแปดวันครับแมนยูชิลโคตรไม่มีอารมณ์อยากจะต่อใดๆทั้งสิ้นก็น่าจะเป็นจริงเหมือนตอนที่เราเล่าให้ฟัง ว่าบอร์ดบริหารเนี่ยอยากประหยัดเงินก้อนใหญ่ด้วยการต่อสัญญามันไปอีกปีนึงปีหน้าค่อยไล่มันไปก็ได้แต่ TEN HAG บอกอยาก ต้องการความเปลี่ยนแปลงคงตัดสินใจหลังจากจบเกมรอบชิง เอฟ เอ คัพนั่นแหละ ทีนี้ครับเรื่องของดีน เฮนเดอร์สันเว้ยมันได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าว Manchester Evening News และ Daily Mail ก็ยืนยันอีกทีนึงว่าเขาได้แหล่งข่าวมาน่าจะเป็นคนเดียวกันว่า เอ่อดีน เฮนเดอร์สันทำให้เอริก TEN HAG ไม่พอใจถึงสองรอบครับนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่
Um,
ไม่ได้ปูมานะไม่ได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบนะในการกลับบ้านที่
I got COVID.
โอลด์ทราฟฟอร์ดเนี่ย
So I was still in the number one
เขาเล่าให้ฟังเขาใช้คำว่า piss off เลยนะครับซึ่งคำนี้อาจจะเป็นคำหยาบพูดไม่ได้นะฮะมันแปลว่าทำให้โกรธจัดอะไรประมาณนี้นะครับเขาบอกรอบแรกเนี่ยที่เฮนเดอร์สันไปให้สัมภาษณ์ทอล์กสปอร์ตด้วยความมั่นใจเลย
Uh, so many good let me go. So
ว่าเขาจะไม่มีทางมาซ้อมที่แมนยูเขาจะไม่กลับมาเจอกับผู้จัดการทีมใหม่เพราะตอนนั้นนี่คือ
at least twelve months. Really,
TEN HAG ได้รับการแต่งตั้งแล้วเพราะเขาไม่อยากเจอชะตากรรม
uh,
เดิมๆ
worked hard off the pitch and
ผมมาเสร็จแล้วสุดท้ายก็ต้องง้อให้ผมอยู่ต่อถ้าเห็นฝีมือผม
uh,
แล้ว
maybe I didn't really want
เขาชอบ ผมก็ให้ผมเป็นแค่มือสองรอง
to come in
จากคนคนนั้นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นผมขอไม่มาซ้อม
because I knew that he really wanted tried to do it up.
ขอสโมสรเลยแล้วปล่อยตัวผมยืมไปที่ไหนก็ได้
Before I left the season, I told all the
นะครับ เฮนเดอร์สันเล่าให้ฟังว่าเขาแค้นครับเขาบอก
to go be here. Uh,
โซชากับรังนิกทำให้เขาเสียโอกาสมาก เขารับปากผมแล้วว่าเขาจะให้ผมเป็น
I was
ตัวจริง
almost got before the manager came
สุดท้ายแล้ว
and spoke to him.
ผม turn down ผมปฏิเสธสัญญายืมตัวจากหลายๆทีมมากมายผม เสียอนาคตในการ
See me straight
โอกาสในการไปเล่นฟุตบอลโลกเพราะผมติดโควิด
I don't
และหลังจากนั้นไม่มีใครทำตามที่
he said
เขารับปากผมเอาไว้เพราะฉะนั้นผมขอไม่มาเจอกับชะตากรรมเดิมๆนะครับ
and he
ข่าวเล่าว่ารอบแรก TEN HAG ไม่ค่อยชอบเหตุผลเพราะว่าทัศนคติแบบนี้เนี่ยไม่ใช่วิธีการทำงานของบอสเนเธอร์แลนด์คนนี้นะครับไม่เพียงเท่านั้นฮะรอบที่สองครับจำได้ไหมครับตอนนั้นแมนยูเนี่ย กำลังหาโกมา back up เด เค อาร์ เพราะมีความรู้สึกว่าทอมฮีตันตอนนั้นก็ไม่พอ เอริก TEN HAG วิดีโอคอลหาดีน เฮนเดอร์สันเพื่อพยายาม cut short loan แปลว่าไอ้สัญญาที่ปล่อยให้ Nottingham Forest เนี่ย ยืมตัวเนี่ย
Um, I was I was
ตัดแล้วกลับมาได้เลยไหม
messaging him every day, pushing him like, saying, "Come on,
เพราะว่าแมนยูโดนนิว คาสเซิลเล่น ตลกแต่ก็เป็น
Jordy," and he, he started playing.
สิทธิ์ของเขาที่ตอนแรก ปล่อย
He was good as well, the one game he did, but
ดูบราฟ ก้ามาให้เรา ใช้งาน
he had a conversation with the manager.
เสร็จแล้วเขามีปัญหา
It was the same.
เรื่องผู้รักษาประตูเขาก็เรียกกลับ
It was the same situation.
เพราะว่าเขาเป็น parents club เขาเป็น
The reason uh,
ทีมแม่เขาเรียกกลับในทุกเมื่อแมนยูก็เอาตายแล้วไม่มีโกสำรองเพราะทอมฮีตันสภาพมันไม่เหลือเหลือเดเคอาร์คนเดียว
time Jamie he brings quality to the squad and
TEN HAG ก็ใช้วิธีเดียวกับที่นิวคาสเซิลนั่นแหละก็คือ วิดีโอคอลหาดีน
back
เฮนเดอร์สันเลยครับว่า
again.
สามารถที่จะกลับมาได้ไหมนะครับแต่ดีนยังคงยืนยันคำยืนยันคำเดิมครับว่า ผมได้ให้สัญญากับ Nottingham Forest ไปแล้วว่าผมจะอยู่กับเขาจนจบฤดูกาลผม break promise ตรงนี้ไม่ได้ไม่นั้นก็จะเหมือนกับที่ สิ่งที่ผู้ชายสองคนนั้นทำกับผมก็คือผิดคำพูด TEN HAG ก็แบบ อ้าวก็อดแล้วก็เลยต้องไปดึงแจ็คบัตแลนด์มาไงเพราะตอนแรกกะว่าจะให้มันกลับมาแล้วผมว่าเผลอๆนะถ้ามันไม่อีโก้มากแล้วมันกลับมาเนี่ยเผลอๆวันนี้มันเป็นมือหนึ่งไปแล้วนะครับนั่นคือสองครั้งที่ สื่อมวลชนใช้คำว่า TEN HAG ผิดหวังฮะแล้วก็รู้สึกว่าทัศนคติของ ดีนเนี่ยอาจจะไปกับเขาไม่ได้นั่นก็เลยเป็นการยืนยันจากแหล่งข่าวว่าเฮ้ย ไม่แน่นะการ return ครั้งนี้ด้วยสัญญาที่มันหมดเนี่ยและความโชคร้ายของดีนเนี่ยมาสองรอบแล้วนะรอบแรกจะได้เป็นมือหนึ่งฮะติดโควิด รอบสองเนี่ยที่พอพอเขาปฏิเสธ กับแมนยูมกราคมอ่ะเขาดันเจ็บเว้ยและเจ็บเยอะด้วยประเด็นคือมันเจ็บ สี่ห้า เดือนเลย ดวงไม่ค่อยดีนะ นะครับก็เลยมีการคิดกันว่าไม่แน่นะถ้าเป็นอย่างเงี้ยแมนยูอาจจะดูสถานการณ์จนสุดท้ายแล้วถ้าไม่ work ก็ปล่อยให้ฟอร์เรสเพราะฟอร์เรสพร้อมซื้อถึงสามสิบล้านปอนด์นะครับนั่นคือสิ่งที่ ค่อนข้างพลิกล็อกจากตอนแรกที่เราคาดการณ์ไว้มาอัปเดตให้ได้ฟังกันนะครับทีนี้มาดูเรื่องการซื้อขายทีมที่ ทีมการตลาดของแมนยูไปนั่งนอนคิด เอาเท้าไก่หน้าผากแล้วก็คิดได้แล้วเว้ยเฮ้ย เราจะทำยังไงดีว่าไม่ให้เราเสียเปรียบในการที่เดินไปไล่เขาฟันหัวแบะออกมา สิบกว่าวันที่ผ่านมาเราขายนักฟุตบอลไม่ได้เมื่อวานนี้ข้อความก็เต็มไปหมดว่าจะขายเฟรดแค่ยี่สิบล้านปอนด์ คนก็บอกโอ้โหมันถูกเหลือเกินนะครับณตอนนี้ครับหลังจากอาร์เซนอลโดนตัดกำลังไปด้วยไคฮาแวร์ตซื้อไปแล้วนะครับหกสิบล้านปอนด์มันก็เยอะนะฮะแล้วเขากำลังตามมอยเซสไคเซโดอยู่ เวสต์แฮมปฏิเสธข้อเสนอของปืนใหญ่ที่เก้าสิบล้านปอนด์ไม่ให้ดิคาไรไป ข่าวบอก TEN HAG เนี่ยหงุดหงิดมากที่การซื้อขายทีมแมนยูไม่เสร็จสิ้นทำให้เขาพลาดในการที่จะซื้อตัวเดแคลนไรซ์เหตุผลเพราะว่ามันมีม้าแค่ตัวเดียวถ้าเราไปเป็นม้าตัวที่สองมันมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ เขาบอกใส่เลยฮะ มีวิธีอะไรใส่ให้หมดนะครับทีนี้ทีมซื้อขายฮะก็เลยใช้วิธีว่าในเมื่อมันขายไม่ได้ ทีมจะมาซื้ออย่างวิลล่าอย่างเงี้ยจะมายืมตัวแม็กควายเอ้ยจ่ายค่าเหนื่อยแม็กควายนิดนึงดิแสนเก้าจ่ายไม่ไหวจ่ายให้แสนนึงได้ไหมเราจ่ายเก้าหมื่นได้ไหมแม็กโทมิเน่เหรอเอ้ยยี่ห้าล้านปอนด์ขายไหมเอาค่าเหนื่อยแพงจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แมนแต่ก็เลยใช้วิธีนี้ครับว่าดีแคลนไรซ์อ่ะถ้าจะจ่ายตรงๆร้อยกว่าล้านอ่ะไม่มีปัญญาพูดตรง ตอนนี้มีเงินก็ใช้ไม่ได้จะติดกฎ Financial Fair Play อยู่เอาแบบนี้ ช็อปเลยเพราะเวสต์แฮมอยากได้กองกลางอยู่เหมือนที่เดวิดมอยบอกว่าอยากขายเชลซีนะ จะได้เอาคอนเนอร์กาลาเกอร์มาผมย้ำอีกทีว่าผู้จัดการทีมเขาอยากได้นักฟุตบอลเขาไม่อยากได้เงินเพราะเงินไม่ใช่เงินเขาแต่เจ้าของทีมอยากได้เงินนะครับทีนี้แมนยูก็ใช้วิธีนี้ว่าสองตัวเนี้ยมัดเอาไปเลยไหมแล้วดีแคลนไรซ์เดี๋ยวเพิ่มตังค์ให้เป็นการรายงานจากเดอะเทเลกราฟว่าแมนยูจะมัดสกอตแม็กโทมิเน่กับแฮร์รี่แม็กควายให้กับเวสต์แฮมแล้วก็เพิ่มเงิน เอาไหมเวสต์แฮมยื่นไปแล้วนะฮะ เป็นตามตามที่รายงานข่าวคือสนใจมากเลยนะครับวิธีนี้นะครับทำแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าจะเพิ่มเงินให้เวสต์แฮมเท่าไหร่นี่คือ คำถามโลกแตกเพราะว่าถ้าเราตีกันจริงๆแม็กโทมิเน่ ตีขี้หมูขี้หมาเลยเอายี่สิบห้าล้าน แม็กโทมิเน่นะอายุน้อยเพิ่งจะยิงใส่สกอตเอ่อให้สกอตแลนด์ด้วยแม็กควายอ่ะ อันนี้เสียงแตกบางคนบอกสี่สิบบางคนบอกห้าสิบอ่ะผมตีต่ำๆเลยสี่สิบ สี่สิบบวกยี่สิบห้าเท่ากับแมนยูเต็ดมีมูลค่าหกสิบห้าล้านปอนด์ไปฝากไว้ที่เวสต์แฮมละ เท่ากับว่า เหลืออีกสามสิบห้าล้านปอนด์จะครบหนึ่งร้อยล้านเราเสียแค่สามสิบห้าโดยที่เอาสองนักเตะไปให้เขาคุ้มไหม สามสิบห้าล้านปอนด์เป็นหนึ่งร้อยเวสต์แฮมโอเคไหม อยู่ที่ว่าตัวของขุนค้อนด้วยนะ สิ่งที่เขามองบอร์ดบริหารต้องการว่าโอ้โหจะปล่อยนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรคนหนึ่งเลยนะสมัยก่อนเคยมีปอลูดิคานิโอเคยมีโจโคเคยมีริโอเฟอร์ดินานด์ใช่ไหมเคยปล่อยนักเตะเอ่อเคยมีมาร์คโนเบิลฮะดิแคลนไรซ์คือนักเตะคนหนึ่งที่แบบขุมทรัพย์อ่ะผมอยากเห็นเงินสดร้อยล้านปอนด์เข้าบัญชียอมไหมกับการได้แค่สามสิบห้าแล้วก็ได้นักเตะไอ้สองคนนี้ไปใช้งานเวสต์แฮมก็ได้ไปเล่นบอลยุโรปต่อ คุณผู้ชมคิดเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ ตีมูลค่าประมาณนี้ทีนี้ครับแมนซิตี้คนฉลาดเขาย่อมไม่ปล่อยโอกาสให้มันหลุดลอยไปเขาเห็นแบบนี้ฮะแมนซิตี้อารมณ์เดียวกับเราครับมีเงินแต่ใช้ไม่ได้ Financial Fair Play ปริ่มโคตรนะครับโดนจับตามองโดยพรีเมียร์ลีกว่ามึงอย่าทำอะไรเยอะแยะนะเขาเลยเอานักเตะยี่สิบเก้าไงคุณคิดว่าโคสิตเป็น list แรกของเป๊ปอ่ะทีนี้วิธีแบบนี้อ้าวแมนยูทำฉันก็ทำได้ดิ เดวิดมอยไปสืบทราบเอ่อคนไปสืบทราบเดวิดมอยเคยตามจีบคาวินฟิลิปตอนอยู่ลีดสิบแปดเดือนที่แล้ว เป๊ปเอาเลยฮะ ทำแบบแมนยูคาวินฟิลิปไปที่ เวสต์แฮมให้ไปเลยเจ็บบ่อยแล้วเอาดีแคนไรท์มาเดี๋ยวเพิ่มตังค์ให้เอาไหม ตอนนี้เวสต์แฮมมีสามทางเลือกนะครับก็คือเงินสดจากอาร์เซนอล เงินก้อนหนึ่งดาวก้อนหนึ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากแมนยูและได้นักเตะสองคน แม็กโทมิเน่กับแม็กควายหรือ ห้าสิบ ห้าสิบ กับ แมนซิตี้คาวินฟิลิปสมมติตีมูลค่าสักสามสิบห้าล้านปอนด์เพิ่มให้อีกเจ็ดสิบห้า เป็นร้อยล้านให้กับ เวสต์แฮมเพื่อปล่อยดิแคนไลท์ไปอยู่กับแชมป์เก่าเหลืองเรือใบสีฟ้า ตอนนี้เวสต์แฮมนอนกระดิกเท้าเลยฮะยิ้มเลยว่าจะเอาวิธีไหนเพราะแมนซิตี้เสียอิลคายกุนโดกันไปนั่นเองการซื้อ มาเตโอโควาซิชเป็นแค่ list B ฮะแต่ list A คือคนนี้นะฮะตอนนี้ดิแคนไลท์มีถึงสาม option แมนยูหนึ่งในนั้นด้วย ก็เล่าให้ฟังส่วนเมสันเมาส์ ยังคงเป็นการ bid ครั้งที่สองนะครับก็ประมาณห้าสิบล้านปอนด์เชลซีก็ยื้ออยู่แมนยูก็เลยต้องควานหาเมื่อวานก็ที่เล่าไปว่าโทรหานิโคโล บาเรล่าของอินเตอร์มิลานด้วยนะครับวันนี้มันมีข่าวเด็กคนหนึ่งผมจำไม่ได้ใครนะฮะแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับช่วงสุดท้ายครับวันนี้เราปล่อยเสื้อสุดล้ำค่าฟิลโจนส์ครับคุณผู้ชมผมเล่าไปในช่วงสองไปแล้วว่า ฟิลโจนส์เนี่ยเขาเก่งมากในสมัยก่อนตอนอยู่แบล็คเบิร์นโรเวอร์แล้วเฟอร์กี้ไปซื้อเข้ามาร่วมทีมนะครับเพราะว่าเขามีวิธีการเล่นที่เรามาคล้ายคลึงกับนักเตะคนหนึ่งในสมัยอดีตที่เก่งที่สุดของแมนยูคนที่เก่งที่สุดของแมนยูไม่ใช่บ๊อบบี้ชาลตันจอร์จเบสหรือว่าเดนิสลอเบคแคมรอยคีน หรือแม้กระทั่งคริสเตียโนโรนัลโดครับคนที่เก่งที่สุดคือดันแคนเอ็ดเวิร์ดคนนี้ฮะแต่คนนี้โชคร้ายเพราะว่าอายุสั้นเครื่องบินตก เสียชีวิตหลังจากนั้นไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคนบอกโอ้โหนี่มันเป็นพรสวรรค์ที่เพชรเม็ดงามที่จมมหาสมุทร หลายปีผ่านไปครับมีนักเตะคนนึงชื่อว่าฟิลโจนวิธีการเล่นเหมือนกันเลยเฟอร์กี้ไปซื้อมาแต่เขาก็โชคร้ายเช่นเดียวกันเพราะว่าโดนอาการบาดเจ็บเล่นงาน นะครับมาวันนี้ฮะเขาได้ปลดระวางกับแมนยูและจะทำ testimonial match ให้ฟิลโจนบอกอย่าทำไม่มีคนมาดูผมหรอกมีแต่คนสงสารก็เลยทำเสื้อมาเพื่อที่จะเป็นที่ระลึกของแมนยูแต่ว่าครั้งหนึ่งเบอร์สี่เคยมีประทับตานักเตะคนนี้ที่เคยเก่งมากๆและมีวิธีการเล่นที่คล้ายดุ้งหรือว่าดันแคนเอ็ดเวิร์ด วันนี้ผมได้จากสองร้อยตัวนะฮะ ได้มาห้าตัวให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของ และปล่อยเพียงแค่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นไซส์ M มีสองตัวไซส์ L มีสองตัว สอง เอ็กซ์ แอล ครับมีสองตัวและ สาม เอ็กซ์ แอล มีอีกหนึ่งตัว นะครับอันนี้คือคุณได้เสื้อตัวเหย้าไปเลยและพร้อมปักข้างหลังว่าฟิลโจนส์ตัวนี้ สามแปดเจ็ดศูนย์ เท่านั้นห้าตัวผู้โชคดีพิเศษสุดๆตัวนี้นะครับส่วนสินค้าทีมอื่นวันนี้ปล่อยพวงกุญแจทั้งหมดนี่เลยครับนี่คือพวงกุญแจทีมระดับชั้นแนวหน้าของพรีเมียร์ลีกทั้งแมนซิตี้ เชลซีอาร์เซนอล เวสต์แฮมยูไนเต็ดแอสตันวิลล่าท็อตแนมฮอสเปอร์ ทุกอันหกร้อยห้าสิบบาทคุณจะซื้ออันไหนก็ได้ นะครับใครอยากได้ก็ทักไลน์เข้ามาเช่นเดียวกันวันนี้เอาเดี๋ยวนี้เอาคนแย่งกันสูงเต็มเลยนะปากกงปากกาสเปอร์เนี่ยนะครับเอาทีมอื่นมาให้ได้เป็นเจ้าของด้วยประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวว่ากันนะครับวันนี้ก็ดีใจที่ได้เสื้อฟิลโจนมาใส่ครับบ๊ายบาย